กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะ ขมิ้นชันตราบีจีแตกต่างแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวขมิ้นชันตราบีจีเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ทั้งเปลือกนะฮะเขาเอาเปลือกออกสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เหลือแต่เนื้อนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนำไปบดผง
ครับ อืม ครับ
ปริมาณที่ใส่เนี่ยใส่เยอะกว่าก็คือ สี่ร้อย มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาท้องอืดท้องผูกท้องเฟ้อนะฮะกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษนะฮะสามารถที่จะรับประทานได้เลย
อืม ครับ
อาจจะต้องไม่ต้องสาม สี่ ห้าเม็ดอาจจะเม็ดสองเม็ดก็รู้เรื่องแล้ว
ก็อยู่แล้ว
เก็บเป็นยาสามัญประจำบ้านไว้ได้เลยคุณผู้ชมนะฮะกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เก็บกินได้เลยสำหรับขมิ้นชันตราบีจีวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
ครับ อ่ะโปรโมชั่นวันนี้นะครับ หนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลด้วยกันนะฮะ ราคากระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ขมิ้นชันตรา บี จี นะฮะ มารายการเมามันแล้ว มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยด้วยนะครับ ซื้อขมิ้นชัน ห้า กระปุกครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นเองฮะ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ อยากติดต่อโฆษณามาลงด้านหน้ากับรายการของเราแบบนี้นะฮะ อยู่ในรายการเราก็โทรได้เลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองครับ
ข่าวต่อไปค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับ เราไปดูล่าสุดในเพจนางงามคุณแม่
เพจนางงามผีเลยเพจอาร์ตี้เอง
เออ <laughs> อ่ะก็
น้องอาร์ตี้ก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์
ว่า
เขาบอกว่า Miss Universe ปีนี้เขาบอกว่าจะไปจัดที่นะฮะประเทศ
อ่า
Dominican นะคะเออนะฮะน้องอาร์ตี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์พอดีพี่กับอาร์ตี้เป็นเพื่อนกันใน
เออ
Facebook
อ่าฮะ
เป็นเพื่อนกันอาร์ตี้ก็เป็น เอฟ ซี เขาก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ว่า
ครับ
Miss Universe ปีนี้
เออ
ปลายปีอาจจะไปจัดที่ Dominican นะคะ
อืม
อยากจะเรียนเชิญน้องโอมเนี่ยไปประเทศลิปูโดมินิกาน่ะเออ
เออ สาระสรุปว่าเดี๋ยวคือดีหรือไม่ดีหรือยังไงทำไม
ก็ดีไง
ทำไมทำไมคนถึงพูดเยอะจังหรือว่ามันมีการเปลี่ยนเหรอหรือว่า
มันเปลี่ยนไงเขาที่แล้วจัดที่อิสราเอล
อ่า
มิสแปลงผัก
เออ
เออ
มี <laughs> อ่ารู้ก็นี่แม่เคยเล่าให้ฟัง
เขาเป็นเขาจัดที่แปลงผัก เออ ทีนี้ก็จะไปจัดที่ Dominican ไงเออ
จะดีก็คือก็เออ
ก็ดีเออเพราะคน Dominican หน้าตาหล่อสวย
ครับ
เออเคยเคยเคยไปไหมคะโดมินิกันรีพับลิกไม่เคยใช่ไหมหากินแถวอ่าสามเหลี่ยมทองคำแค่นั้นนะคะอืมก็นั่นแหละค่ะ
ไม่เคยอ่ะไม่เคย เออส่วนพอ แล้วทำไมอยู่ดีๆคนพูดถึงเยอะ เพราะ
ก็อาร์ตี้เขาทำงานอยู่กับ
ไม่คือปะเดิมอ่ะปีปีเนี้ยที่จะจัดอะคือ Dominican อยู่แล้วเหรอ
ไม่ยางเพิ่งได้
เพิ่งได้อ๋อแสดงว่าเพิ่งพูดมาว่าจัดที่ประเทศไหนอ๋อทำไมก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมคนพูดเยอะจังว่ามัน
เอ อ ใช่เออ
Dominican หรือมันมีอะไรเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงมีการอะไรหรือเปล่า
เขาเขาก็นี่แหละเขาหาเจ้าภาพอยู่ก็เจ้าภาพก็คือโดมินิกันรีพับลิก
แล้วทำไมต้องหาเจ้าภาพปกปกติการประกวดอย่างนี้มันต้องมีล่วงหน้าไม่ใช่หรอ
ไม่บางทีมึงเพิ่งได้
หรอ
เพิ่งได้
มันต้องรออะไรประมูลเนี่ยหรือว่าแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ประมูลคงไม่ใช่คนเซ็นสัญญาไงบางทีเคยสมัยก่อนเธอไปจัดที่ศรีลังกาไงถ้าศรีลังกาหรือบังกลาเทศก็ไม่รู้
เออ เออ เออ
มันก็ไม่ได้ไง แล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็น
ครับ
Dominican มั้งแล้วก็ไม่ได้อีก เพราะว่ามันมันมีข้อตกลงกันเยอะไง
อืม อืม
แต่งวดนี้เขามาร์ตี้เขาอะไรมาบอกว่า Miss Universe ปีนี้อาจจะไปจัดที่ Dominican เออเพราะอาร์ตี้เขาเป็นสาวก
เออ
Miss Universe
ครับ
อืม
ก็แสดงว่าเป็นทูต
เป็นเอาก็ตามอแมนด้าได้ไหมตอนที่ฟลอริดาน่ะไปนั่งเฝ้ากันน่ะเอ
สันธไมตรี นะเออ เออ
อเก่งอาร์ตี้อ่ะ
เออ
นั่นแหละนะคะก็เป็นเพื่อนพี่เต๋าอยู่ในเฟซนั่นแหละเออนะคะ
ครับก็สรุปก็ออกมาพูดแล้วว่าปลายปีอาจจะนะ อาจจะจัดนะฮะอาจจะจัดนี่แต่ว่ายังไม่ชัวร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออที่ Dominican นั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
อ่ารอรุ้นสำหรับแฟนนางงามสำหรับเวที Miss Universe ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่าครับดีเจโซดาครับแม่จำได้ไหมดีเจโซดา
คุ้นคุ้น
ที่ผมสั้นๆนะฮะนมใหญ่ๆอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอ่ะ
ค่ะ
เออเขาบอกว่า
อันนี้ดีเจโซดา
ดีเจโซดา
ข้างๆกูนี่ดีเจมิกเซอร์
มิกเซอร์แหมแหมโซดามันก็มิกเซอร์ปะ
เออก็นี่มีน้องมิกเซอร์
น้องมิกเซอร์นะฮะแต่ว่าดีเจโซดาครับฉุนหนักเลยคุณแม่ถูกไล่ลงจากเครื่องบินเพราะใส่กางเกงที่มีข้อความว่า
เออ ทำไมอ่ะ
fuck you ไง
อ๋อเหรอเขาอยากจะกินแกงแกงจืดต้มฟัก
มัน ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นประเด็นที่น่าสนใจในทีเดียวเลยนะในชั่วข้ามคืนเพราะว่าดีเจชื่อดังจากเกาหลีอย่างดีเจโซดานะฮะก็ได้มีการโพสต์คลิปพร้อมข้อความผ่าน
เหรอ เหรอ
ไอ จี ตัวเองที่ดีเจโซดาบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์นะครับไล่ลงจากเครื่อง
ค่ะ
เหตุเพราะใส่กางเกงที่มีข้อความภาษาอังกฤษว่า fuck you นะฮะ
อ่าฮะ
โดยเธอบอกแบบนี้บอกว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้เนี่ยตอนกลับจากสนามบิน เจ เอฟ เค
เอฟเคนเนดี
<laughs> มาลงที่ แอล เอ เอ็กซ์ นะฮะโดยสารการบินอเมริกันแอร์ไลน์เองเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ
ฉันถูกล่วงละเมิดและถูกดูหมิ่นเธอบอกแบบนี้มานะฮะ
นะฮะ อ่าฮะ
ฉันถูกบังคับให้ลงจากเครื่องบินและถูกบังคับให้ถอดกางเกงต่อหน้าพนักงานสายการบินตรงหน้าประตูทางขึ้นเครื่องของฉันเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
ไม่เคยมีประเด็นอะไรกับการใส่กางเกงตัวนี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
อ่าฮะ
เวลาหว่างที่ฉันเดินทัวร์ในอเมริกาพวกเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับฉันตอนที่ใส่กางเกงตัวนี้แต่ว่าตอนนี้ใส่มานานแล้วก็ขึ้นเครื่องมาไม่รู้กี่สายการบินแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ไม่ได้ซัก
เออทำไมอ่ะ
อ่ะก็มึงบอกว่าใส่มานานแล้ว
ไม่ใส่ใส่มานานขึ้นเครื่องบินสายนู้นสายนี้ไม่เคยถูกบังคับให้ถอดไง
เอาก็สายอื่นเขาอาจจะอ่านไม่ออกก็ได้อืมสายอเมริกันแอร์ไลน์
หรอ คำว่า fuck you เนี่ยอเมริกันอ่านไม่ออก
ไม่ใช่ก็คือสายอื่นอาจจะไปนั่งเออ
ในอเมริกันขอพูดแล้วว่าทัวร์เขาว่า
ก็นั่นแหละเขาเขาไม่ให้ใส่ไง
เออพนักงานเนี่ยเข้ามาหาแล้วก็เก็บข้าวของฉันเพื่อให้ฉันออกจากเครื่อง
อ่าฮะ
โดยไม่ได้มีการอธิบายอะไรเลย
อ่าฮะ
นะฮะและขณะที่ฉัน
ไม่ต้องอธิบายอีกเหรอหนูหนูอย่าโลกสวยหนูฟักเขาขนาดนั้น <laughs> หนูไม่ต้องโลกสวย
และขณะที่ฉันถูกนำตัวออกจากเครื่องบินเนี่ยพวกเขาบอกว่ากางเกงของฉันน่ะมันไม่เหมาะสมและน่ารังเกียจ
เออ
พร้อมกับบอกให้ฉันขึ้นเที่ยวบินถัดไปเลยไม่ต้องมาเที่ยวขึ้นเที่ยวบินนี้
เออ อ่าฮะ
แต่ดีเจโซดาบอกว่าไม่ได้นะเพราะฉันมีประชุมสำคัญที่ลอสแอนเจลิสนะฮะ
โอ้มีผู้ชม
เออบอกว่าในวันนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าฉันเลื่อน flight นี้ไป แน่นอนว่าฉันพลาดการประชุมอย่างแน่นอนเออแต่ว่า
เออแล้วก็ถอดกางเกงก็จบไง
ก็แต่ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ลูกเรือปฏิเสธคำขอแม้ว่าดีเจโซดาบอกว่าโอเค
เออ
มึงไม่ให้ใส่ใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวกูเปลี่ยน
อ่าฮะ
ก็บอกไม่ได้
อ่าฮะ
ต่อให้เปลี่ยนก็ไม่ให้ขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยเธอก็เลยงงเฮ้ยอะไรวะ
มันเป็นกฎของสายการบินไปว่าเขาไม่ได้ไม่ต้องงง
งง อ้าวแล้วพอจะเปลี่ยนแล้วทำไมไม่ให้ขึ้นนะ
มันเป็นกฎของสายการบินเหมือนคนที่ไปพูดคำว่าบอมหรือระเบิดบนเครื่องเขาเชิญลงเลยเขาไม่ให้ขึ้นไปรอบสอง
เออ ฟักยูเนี่ยนะ
fuck you แปลว่าอะไร
ก็มันเป็นคำด่าหยาบอะ
เป็นว่าอะไร
คำด่าหยาบไม่พูดไม่พูด
มึงพูดไปเลยเดี๋ยวเขาให้อีรันเซนเซอร์
เสียเวลาคนตัดต่อ
ไม่ต้อง
คำหยาบทำไมเราพูดมา
เออมันพูดไม่ได้ไงก็มึงยังไม่กล้าพูดเลยมันเป็นคำหยาบเขามีกฎระเบียบของสายการบินแต่ละสายการบิน Star Alliance เขามีกฎ
เออ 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 เออ
เออเหมือนอีโอมมึงจะเดินแก้ผ้าขึ้นรถรถไฟไทยเขาก็ไม่ให้มึงขึ้น
ทำไมจะแสบ
เขาก็จะปล่อยมึงที่เนี่ยพรหมพิราม
ทำไม <laughs> จะได้เป็นคืนบาป
ไม่ใช่หมาตัวผู้เยอะอืม
<laughs> จะได้เป็นคืนบาปไง
ก็ต้องดูกฎระเบียบด้วยไปว่าสายการบินเขาไม่ได้มีจำได้ไหมที่ว่าคนหนึ่งอ่ะที่ไปเห็นเป็นเป็นคนแบบว่า
เออ
เป็นพนักงาน
อืม
เนี่ย ของไม่แน่ใจพนักงานอะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นเกี่ยวกับราชการอ่ะ
อะไรนะ อ่า
แล้วเห็นแอร์สวยอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วก็ไปพูดเล่นกับแอร์อ่ะระวัง
อืมแซวไหมแซวใช่ไหม
ระระวังระเบิดนะ
อุ้ย
ระวังระเบิดนะอ่ะถือกระเป๋าพี่เบาๆหน่อยระวังระเบิดนะ
อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
อ่ะก็เหมือนกันมันเป็นกฎของสายการบินของแต่ละสายการบิน
อันนี้ก็พูดไปเกิน
แล้วพอเสร็จปั๊บแอร์เขาก็ วิ่งหากัปตันเลยว่าไอ้เฮียนี่พูดว่าระเบิด
เออ อุ้ยเออมันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
เขาไม่ให้พูด
เออ
เขาไม่ให้พูด มึงจะเป็นใครเป็นนักการเมืองเขาก็เชิญมึงลงหมด
อืม
เออ เขาไม่ให้พูดแล้วก็ต้องเสียค่าเสียเวลา
อืมไฟเฟยเลื่อนหมดเลย
โอ้ เสียเขาหลายบาทด้วย
เออ
โอ้คุณศาลเนี่ยนะเขาแจ้งความ
เออ เออ
ดำเนินคดี
ไปก่อการร้ายด้วยคำโทษ
เขาเขากลัวก่อการร้ายอ่ะ
อืม
คำว่า fuck you เนี่ยมันเป็นคำหยาบ
อืม
และไปขึ้นถ้าเกิดขึ้นในเมืองไทยอาจจะไม่มีปัญหา
เออ
แต่ถ้าไปขึ้นในสหสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมันก็เหมือนกับว่า มึงไปนั่งแล้วด่าคนว่า
เออ
เฮด
เออเออ
แม่ อืมเฮดเฮดนะครับเฮดแม่ตลอดอ่ะแล้วคนที่เขาไปร้องเนี่ยก็คือผู้โดยสารที่อยู่ในสายการบินนั้น
เออ เออ มันดูเห็นแล้วไม่สบายตา
เขามีบอกโอ้ยมึงเดินมาแล้วเดินผ่านสมมติว่าเดินผ่านนิโอมอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ย เออ
เฮ้ย ด่ากูเปล่าวะ
อืม
เดินผ่าน เดินผ่านใครก็แล้วแต่เนี่ยผัวมึงอ่ะคนขายน้ำอ่ะเฮ้ยด่ากูเปล่าวะ
อืม อืม
เออหรือว่าเดินด่าถามผัวฉันก็ได้น้องของคนขายน้ำ เออเฮ้ยด่าด่าพี่เปล่าวะเออเข้าใจไหมอ่ะ
เออ เออ เออ
หนูจะไม่ได้หนูนี่เขาไม่ดำเนินคดีก็บุญแล้วนะ
เออ
อเมริกานี่เขา ฉันถามเธออะตอนที่ไอ้เครื่องบินน่ะมันชนตึกแต่มันชนที่ไหน
เออ
กูถามมึงอะ
ไม่รู้
อีนี่โง่หรือเปล่า
โง่
ชนที่นิวยอร์กไงตึกตึกแฝดไงที่สหรัฐอเมริกาไง
เออ เออเออ นั่นแหละอะทำไม
เออเขาก็เลยมากกว่าคนไทย
อืมมีเคร่งครัด
ขนาดนางงามอ่ะเอาชุดประจำชาติไปแล้วมีแบตเตอรี่เขายังไม่ให้เอาชุดขึ้นเลย
อืม
ต้องไปหาซื้อที่อเมริกา อันนี้มึงโอ้โหโอ้โหฟักแฟงแต่งไทยมาขนาดนั้นเขาจะให้ขึ้นไหมล่ะ
ก็เป็นกฎของเขาไป
มันเป็นกฎของเขาลูกเขาไม่ให้ขึ้น
เออ เออ
แล้วเรื่องของระเบิดอะไปพูดเล่นกับแอร์เห็นแอร์สวยไง
อืม
ผู้ชายมาจากต่างจังหวัดไงแล้วได้นั่งเครื่องไม่กี่ครั้งแล้วก็ตื่นเต้นเห็นแอร์สวยเห็นเขาบริการดี
อืมอืม
อาชีพแอร์เขาบริการทุกคน
อืม มันเป็นหน้าที่เขาไง
มันเป็นหน้าที่ของเขาเขาบริการทุกคนไม่ใช่แบบว่าเขาเขาแอบหลงรักมึงแล้วเขามาบริการมึงคนเดียวไม่ใช่
เออ เออไม่ใช่พิศวาสนะจ๊ะ
เขาไม่ได้พิศวาสมึงเขาถูกฝึกให้บริการผู้โดยสารทุกคน
อ่า
เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นคนแก่ผู้ชายเด็กอะไรเขาก็บริการเท่ากันหมด
เออ
บางคนก็เอามือไปจับก้นเขาเห็นเขาพูดจาดีก็เอามือไปจับก้นเขาเวลาเขาเข็นของมาขายก็
อืม อืม
ไป
แต่อ่างนะ
ไปไปให้ทิปเขาร้อยหนึ่งเขาขายของเงินเข้า
อืม อืม
เงินเท่าสายการบินเขาไม่ต้องไปให้ทิปเขาไอ้บ้าเออไอ้บ้ากาม
อืม อืม อืม
เออเห็นกับตาเลย ตอนที่มีดาราคนหนึ่งไปเป็นแอร์แล้วเขาเชิญนักข่าวแล้วฉันไปอ่ะ
อืม
กรุงเทพภูเก็ตอ่ะ
ครับ
แล้วมีไอ้แก่คนหนึ่งอ่ะหน้าเหี้ยมาก
อืม
เขาก็คือการทำงานของแอร์หรือสจ๊วตเนี่ยเขาต้องบริการทุกคนเท่าเทียมกันหมด
อืม
เขาก็ เอาเอาอ่าอ่าเขาก็ซื้อรับขนมรับอะไรของทานไหมคะมันเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องถามอยู่แล้วซึ่งมันไม่ใช่ผิดเขาถูกฝึกมาอย่างนั้น
เออก็ ใช่ เออ
นึกว่าเขาชอบตัวเอง
อืม
เขาบอกว่าเออเอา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 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลวกน้ำให้พี่ด้วยนะนู่นนี่นั่น
อืมอืมอืม
แล้วพอจ่ายตังค์น้องเขาก็ทอน หยิบตังค์ให้เขาร้อยหนึ่งบอกทิป
อืม
เขาบอกอ๋อไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อืม
เขาอย่างนี้เลยอ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ คือบางคนน่ะนะ หม้อ หม้อไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะ
อืม
เห็นแอร์เขาสวยๆมาบริการ ถือกระเป๋าพี่เบาๆนะข้างในมีระเบิด
อืม
<laughs> แอร์เขาก็วิ่งหากัปตันสิ
ก็โดนไปนะตามนั้นปากพาซวยเลย
เออแล้วมีอยู่คนหนึ่งล่าสุดที่สนามบินหาดใหญ่ไง
อืม
เบ่งไง ไม่ให้คนไม่ให้ตรวจไม่อะไรเลยอ่ะ
อืม
เขาพาไปโรงพักเลยนะ เขาพาไปโรงพักนะ
ก็รวบไปเลยเรียบร้อย
เออแล้วตอนหลังไปยืนเอี้ยมขอโทษผมขอโทษอ้างนักการเมืองอ้างนู่นอ้างนี่สุดท้ายเขาพาไปโรงพักนะคะ
อืม
เออไม่ให้เขาตรวจไม่ให้เขาค้นอะไรเลยอ่ะ
จบกันที่ตำรวจไปเลย อืม
ในช่องผ่านอาวุธอ่ะ เขาต้องตรวจเพราะว่าไม่ใช่มึงคนเดียว
อืม
มันผู้ผู้โดยสารทั้งลำความปลอดภัยสายการบินเนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกว่าการนั่งเครื่องบินกลับบ้านเนี่ยเป็นอาการนั่งที่ปลอดภัยที่สุดในโลก
เออความปลอดภัยอะเนาะ ครับ อืม
โอเคมันอาจจะมีเครื่องบินตกแต่มันก็ไม่ได้ชนบ่อยเหมือนรถทัวร์รถบัส
อืม
นะคะมันปลอดภัยอันดับหนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยสำคัญ
ต้องมาอันดับแรกเลย
แล้วหลังจากที่มันเจออะไรอ่าเหตุการณ์นายวันวันเข้าไปอ่ะ โอ้มันปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยตรวจสอบเอาวงอาวุธนู้นหนัก
อืม
เราต้องทำตามกฎกติกามารยาทของเขา
อืม
นะคะแล้วการที่แอร์กับสจ๊วตเขาพูดกับเราดีไม่ได้หมายความว่าเขาชอบมึง
อืม
เขาถูกฝึกมาให้เป็นอาชีพที่จะต้องทริคในเรื่องของการบริการ ไม่ต้องไปลวนลามไม่ต้องไปแตะอังเออ
อืม มันเป็นหน้าที่เขาแหละ
มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว
อย่าไปยุ่งเขาเลย
โอมไม่อยากเป็นสจ๊วตไม่สมัยก่อนแต่โอมเป็นไม่ได้นะพี่เดี๋ยวดูแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอมต้องเป็นแอร์ใส่กางเกง
ก็สะดวกได้แหละ
ก็แอร์ใส่กางเกง
สจีสจี
เออแล้วก็ก็เดินลากกระเป๋าตึ๊ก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 เออ
ดารา
ฉันเคยนะสมัยก่อนอะ
ทำไมอ่ะ
แต่สายการบินนี้มันเจ๊งไปแล้ว
อืม
สจ๊วตหล่อมาก ตอนนั้นไปทำข่าวที่ภูเก็ต ไปภูเก็ตอีกแล้ว แล้วเครื่องมันไปแวะที่ สนามบินหนึ่งที่ยังไม่ถึงภูเก็ตอ่ะเหมือนสนามบินสุราษฎร์ปะ
อืม
สุราษฎร์หรือนครศรีธรรมราชไม่รู้อะเหมือนแวะแวะแป๊บหนึ่งอะแวะแวะแวะแป๊บหนึ่งอะนะฮะเพราะว่าเครื่องนั้นครึ่งลำเป็นนักข่าวหมด
อืม
แล้วก็อ่าเขามีกิจกรรมอะไรสักอย่างนั่นแหละเกี่ยวกับการโปรโมทการท่องเที่ยว
อืมอืม
แล้วก็ร่วมกับสายการบินนี้เขาแวะที่นคร
ครับ
แล้วพอเสร็จปั๊บมีนักข่าวคนหนึ่งทุกวันนี้ก็ไม่เห็นหน้ามันแล้วมันหายไปไหนแล้ว คือเครื่องมันแวะใช่ไหมแล้วก็เขาก็เปิดประตู
อืม
แล้วเขาก็บอกว่านี่คือสสนามบินนครศรีธรรมราช
อืม
ซึ่งยังไม่ถึงภูเก็ตถูกต้องไหม
อืมอืม
ไอคนที่อยู่ในเครื่องเขาก็นั่งกันคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วมีนักข่าวคนหนึ่งน่าจะเป็นนักข่าวนิตยสารในยุคนั้นนะฮะ
ครับ
ก็มาถึงก็ไปเปิดเปิดอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรข้างบนอ่ะปึ๊บแล้วดึงกระเป๋าออกมา แล้วก็เดินเดินลงไป
อืม
เกือบจะถึงไอ้นั่นแล้วอะ
อืม
อะไรนะ
เกตเหรอ
เกตแล้วเพราะว่าสนามบินมันจอดอยู่กลางสนามบินเหมือนเขาแวะเติมน้ำมันหรืออะไร
เออ เออเออ เออ
อันนี้เดินลงไปแล้วทุกคนแอร์สจ๊วตก็เรียกนั่งกันนะ ผู้โดยสารคะ แล้วไม่ได้ยินด้วยนะไอ้เฮียนี่เดินไปเดินไปถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
เออ เออ
เดินไปจะถึงแล้วอ่ะ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งอ่ะคนข้างนอกเขาบอกก็ไปก็ไปก็ไป
อืม
คนข้างนอกออกมาคือเขาแวะเติมน้ำมัน
เออ
เฮียนี่นึกว่าถึงแล้ว กูยังจำภาพนั้นได้เลยแล้วนักข่าวอ่ะด้วยความเสือกใช่ไหมฉันเนี่ย
เออ
ฉันก็เดินดูกันแล้วฉันก็หัวเราะกัน
เออ
แล้วสักพักหนึ่งพอเขาบอกกลับไปกลับไปไอ้นี่ก็เอ้าไม่มีใครลงมามันเดินมาคนเดียว ไม่มีใครเดินตามมันลงมาเลยมันเลยวิ่งกลับมา
ก็เลยรู้ว่าตัวเองลงผิด
โง่ เขาแวะเติมน้ำมัน
ลงสิ เออ
เออ
ไม่ได้ฟังไง
เพราะเขาบอกแล้วว่าตอนนี้เราขอแวะเติมน้ำมันที่สถานสนามบินนครศรีธรรมราชสายการบินนี้เขาไม่มีแล้วนะคะ
เออ
นครศรีธรรมราชเขาก็เปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วก็เหมือนกัปตันเขาก็ลงไปด้วยเขาเหมือนกับไปคุยไปเซ็นอะไรสักอย่างนั่นแหละเออ
อืม
แล้วอีนี่ก็ <laughs> มาถึงนึกว่าถึงแล้วพอไปเปิดไอ้นี่แล้วเอากระเป๋าออกมาเลย
อืม
แล้วก็เดินลงไปเลย
ลากไปเลยด้วยความมั่นอกมั่นใจ
ลากไปเลย แอร์กับสจ๊วตก็เรียกกันอันนี้ก่อนค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งไป
ยังไม่ถึงภูเก็ตนะคะ
<laughs> รีบไงรีบ
ฮะ
รีบไง
โอ้ มันเดินช้าด้วยนะ
เออ
แล้วมึงไม่สังเกตว่ามึงเดินอยู่คนเดียว
เออ
ไม่มีรถเฮียอะไรมารับมึงเลย เดินอยู่กลางสนามบินอ่า
เรียกกันทั้งลำเนี่ย
แล้วคนไม่คนคนใต้ด้วยนะ
เออ
คนตรังว่านะน้องคนนั้นนะคนใต้คนจังหวัดตรัง
อืม
อายเขาชิบหายเลยอ่ะ
เออนะ
แล้วก็ขึ้นมาเขาน้องออยเขาแล้วสักพักเขาบอกถึงภูเก็ตแล้วเขาบอกถึงแล้วนะคะลงได้แล้วค่ะพอทวนว่าถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยนักข่าวทั้งลำมันก็ลุกขึ้นกันหมดเออมันก็คือลุกขึ้นเตรียมจะลงสนามบินภูเก็ตเตรียมเที่ยวกันแล้วอ่ะ
เออ ฮือกันหมด เออ
อีนี่ก็ออย
<laughs> ขอลงเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
โอ๊ย โอ๊ยเอามีต่อไหม
พักหมดแล้วพักเบรกก่อน
อ่ะ ฝากไปด้วยนะฮะขมิ้นชันตาบีจีนะคุณผู้ชมนะฮะกระเพาะนะฮะท้องอืดท้องเฟ้อนะคุณผู้ชมนะต้องขมิ้นชันตาบีจีนะฮะใส่มากถึงสี่สิบ สี่ร้อยมิลลิกรัมขออภัยสี่ร้อยมิลลิกรัม
ครับ
สกัดเฉพาะเนื้อขมิ้นไม่เอาเปลือกนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเปลือกสกปรกมากน้อยขนาดไหนเราสกัดออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสะอาดความเขาเรียกว่าความสะอาดความถูกสุขลักษณะเนี่ยต้อง
อ่า
บี จี เท่านั้นวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
อ่ะขมิ้นชันตราบีจีวันนี้หนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าครับซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะฮะ
อ่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนสนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการเราด้านหน้าแบบนี้นะฮะก็สามารถโทรได้ที่เบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วจ้ะศูนย์เก้าศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ